ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนค่ะ ที่ชมนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ใหญ่ค่ะ ลูกน้อยๆอยู่เลย หลายอย่างแหละ แต่ว่าก็กินไป อร่อยดีค่ะ จิ้มพริกกับเกลือเนาะ แบบเปรี้ยวมันหวานแต่ลูกมันยังน้อยอยู่เลยต้องหมุนเข้าไปดู มุดมุดมุดเข้าไปดู <laughs> ค่ะ นี่ก็หัวข่า ลูกมันยังน้อยอยู่เลยต้องหมุนเข้าไปดู มุดมุดมุดเข้าไปดู <laughs> ค่ะ นี่ก็หัวข่า แต่ใบยังงามงาม มันอ้วนเนาะ ฝนตก ปีนี้ฝนตกปลายปีอย่างดี ต้นมงต้นจะได้บวกวัตบ้านก็มีเหมือนกันค่ะ นี่โชว์ค่ะ โชว์ โชว์ โชว์ความสวยงาม มันไม่ค่อยดกค่ะ ช่วงนี้มันไม่ค่อยดก แต่สีมันสวย มันไม่ค่อยดกค่ะ ช่วงนี้มันไม่ค่อยดก แต่สีมันสวย แต่ใบยังงามงาม มันอ้วนเนาะ ฝนตก ปีนี้ฝนตกปลายปีอย่างดี ต้นมงต้นไม้งามไปหมดเลย ขอบคุณนะคะทุกคน เอาไว้ใช้เนาะ ปลูกเอาไว้ใช้ หัวข่าแต่ว่าจะได้บวกวัตบ้านก็มีเหมือนกันค่ะ นี่โชว์ค่ะ โชว์ โชว์ โชว์ความสวยงาม สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ยายยุงจะพาไปดู มะนาวไม้งามไปหมดเลย ไข่อยู่อีกฝั่งหนึ่งค่ะ ตะไคร้ มะกอกน้ำ มะพร้าว ค่ะ มีหลายอย่างอยู่ อันนี้ก็มะกอกค่ะ ต้นมะกอกน้ำ เป็นลูกอยู่ค่ะ แต่ว่าไม่ได้หมุน หลายอย่างแหละ แต่ว่าก็กินไป อร่อยดีค่ะ จิ้มพริกกับเกลือเนาะ แบบเปรี้ยวมันหวาน แต่มันไม่ค่อยดกค่ะ ช่วงนี้มันไม่ค่อยดก แต่สีมันสวยจะได้บอกว่าตะบ้านก็มีเหมือนกันค่ะ นี่โชว์ค่ะโชว์โชว์ โชว์ความสวยงาม ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนค่ะ ที่ชมนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ลูกมันยังน้อยอยู่เลยต้องหมุนเข้าไปดู มุดมุดมุดเข้าไปดู <laughs> ค่ะ นี่ก็หัวข่าดีเนาะ ก็เปรี้ยว เพื่อนมันก็บอกสรรพคุณละ ค่ะ ดูมะนาวโห่เขาดู นี่ลูกนี้อ่อนๆ ถ้ากินก็ยังฝาดอยู่ ไม่งามไปหมดเลย ขอบคุณนะคะทุกคน ไม่งามไปหมดเลย โอ้โห ม่วงหาวมะนาวโห่นี่ค่ะ ถ้าสีดำมันก็จะหวานหน่อยหนึ่งเนาะ อร่อยดีนะคะ บ้านใครก็มีอะค่ะ แต่ว่าอย่าง ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนค่ะ ที่ชมนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ ดูมะนาวโห่เขาดู นี่ลูกนี้อ่อนๆ ถ้ากินก็ยังฝาดอยู่ ยายจะไปสอยอะไรไม่รู้นะ <laughs> สรรหา ตาเหนียวจะทำนั่นแหละ คนแก่บ้านเราเนาะ ต่อไปอย่างงามงาม มันอ้วนเนาะ ฝนตก ปีนี้ฝนตกปลายปีอย่างดี ต้นมงต้น ต่อไปอย่างงามงาม มันอ้วนเนาะ ฝนตก ปีนี้ฝนตกปลายปีอย่างดี ต้นมงต้น ยายจะไปสอยอะไรไม่รู้นะ <laughs> สรรหา ตาเหนียวจะทำนั่นแหละ คนแก่บ้านเราเนาะ มันไม่ค่อยดกค่ะ ช่วงนี้มันไม่ค่อยดก แต่สีมันสวย หลายอย่างแหละ แต่ว่าก็กินไป อร่อยดีค่ะ กินพริกกับเกลือเนาะ หือ เปรี้ยวๆ หวานๆ กับ ค่ะ ดูมะนาวโห่เขาดู นี่ลูกนี้อ่อนๆ ถ้ากินก็ยังฝาดอยู่ ดูค่ะ ดูมะนาวโห่เขาดู นี่ลูกนี้อ่อนๆ ถ้ากินก็ยังฝาดอยู่ ไข่อีกฝั่งหนึ่งค่ะ ตะไคร้ มะกอกน้ำ มะพร้าว ค่ะ มีหลายอย่างอยู่ จะได้บอกว่าตะบ้านก็มีเหมือนกันค่ะ นี่โชว์ค่ะ โชว์ โชว์ โชว์ความสวยงามค่ะ เอาไว้ใช้เนาะ ปลูกเอาไว้ใช้ หัวข่าด้วยตะ ดูค่ะ ดูมะนาวโห่เขาดู นี่ลูกนี้อ่อนๆ ถ้ากินก็ยังฝาดอยู่ เอาไว้ใช้เนาะ ปลูกเอาไว้ใช้ หัวข่าด้วยตะ ดูค่ะ ดูมะนาวโห่เขาดู นี่ลูกนี้อ่อนๆ ถ้ากินก็ยังฝาดอยู่ อันนี้ก็มะกอกค่ะ ต้นมะกอกน้ำ เป็นลูกอยู่ค่ะ แต่ว่าไม่ได้หมุน หลายอย่างแหละ แต่ว่าก็กินไป อร่อยดีค่ะ จิ้มพริกกับเกลือเนาะ เปรี้ยวๆ หวานๆ ดูค่ะ ดูมะนาวโห่เขาดู นี่ลูกนี้อ่อนๆ ถ้ากินก็ยังฝาดอยู่ ยายจะไปสอยอะไรไม่รู้เนาะ <laughs> สรรหา ตาเหนียวจะทำนั่นแหละ คนแก่บ้านเราเนาะ ลูกมันยังน้อยอยู่เลย ต้องหมุนเข้าไปดู มุด มุด มุดเข้าไปดู <laughs> นี่ค่ะ นี่ก็หัวข่าไม้งามไปหมดเลย มันไม่ค่อยดกค่ะ ช่วงนี้มันไม่ค่อยดก แต่สีมันสวย ขอบคุณนะคะทุกคน หลายอย่างแหละ แต่ว่าก็กินไป อร่อยดีค่ะ จิ้มพริกกับเกลือเนาะ เปรี้ยวๆ หวานๆ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ยายยุงจะพาไปดูมะนาว จะได้บอกว่าตะบ้านก็มีเหมือนกันค่ะ นี่โชว์ค่ะ โชว์ โชว์ โชว์ความสวยงาม แซ่บนัวๆ ไหนดูสีสันค่ะ ดูอย่างงาม สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ยายยุงจะพาไปดูมะนาว ยายจะไปสอยอะไรไม่รู้เนาะ <laughs> สรรหา ตาเหนียวจะทำนั่นแหละ คนแก่บ้านเราเนาะ ดูค่ะ ดูมะนาวโห่เขาดู นี่ลูกนี้อ่อนๆ ถ้ากินก็ยังฝาดอยู่